เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบ้านไม้เก่าๆบางหลังถึงสั่นไหวได้เองทั้งที่ไม่มีลม ทำไมกลิ่นดอกไม้หอมเย็นในเวลากลางคืน ถึงทำให้คนเฒ่าคนแก่ต้องรีบปิดประตูหน้าต่างแล้วก็สวดมนต์ และถ้าวันหนึ่งคุณต้องเข้าไปอยู่ในบ้านที่ที่เจ้าของเดิมเขายังห่วงแล้วก็ยังรอการกลับมาอย่างใจจดใจจ่อ คุณจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่าคนที่เดินอยู่ในบ้านตอนดึกๆคือคนจริงๆหรือเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด เรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์เรือนไม้ที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางค่ะ หมู่บ้านชายน้ำในแถบภาคกลางสมัยนั้นความเงียบมักจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างน่ากลัวที่สุด เมื่อสิ้นแสงตะวัน ความมืดจะปกคลุมทุกหย่อมหญ้า ลมที่พัดผ่านดงกล้วยส่งเสียงสากลากยาวคล้ายกับเสียงถอนหายใจของใครบางคน ที่ดินผืนงามริมคลองสายเก่า มีเรือนไทยแฝดหลังใหญ่ที่เด่นสง่าตัวบ้านสร้างจากไม้สักเก่าสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำสนิท มันดูภูมิฐานและลึกลับเกินกว่าจะเป็นเพียงที่อยู่อาศัยธรรมดา บ้านหลังนี้ถูกทิ้งว่างมานานจนกระทั่งมีสามีคู่ภรรยาใหม่คู่หนึ่งตัดสินใจมาเช่าอยู่ ฝ่ายหญิงชื่อว่าวาด เธอเป็นหญิงสาวที่มีสีผิวน้ำผึ้งนวลเนียนใบหน้าคมขำ ตามแบบฉบับชาวบ้านแท้ๆว่าเป็นคนขยันและซื่อสัตย์ต่อคนรักของเธอมากที่สุด ส่วนสามีของเธอชื่อว่าขุน ชายหนุ่มรูปกำยำหน้าตาหมดจด ทำงานเป็นเสมียนอยู่ที่ที่ทำการอำเภอ ในช่วงแรกที่ย้ายเข้ามา ชีวิตคู่ที่ดูจะเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ว่าทำหน้าที่แม่บ้านแม่เรือนได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทุกเช้าเสียงกวาดใบไม้ที่ลานหน้าบ้านจะดังขึ้นสม่ำเสมอ กลิ่นเครื่องแกงที่บดด้วยครกหินจะลอยฟุ้งจากครัวหลังบ้าน เป็นภาพลักษณ์ของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในสายตาชาวบ้าน แต่ทว่าการเวลามักจะเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ คุณก็เริ่มเปลี่ยนไปตามตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น และหน้าตาที่ชวนดึงดูดใจ เขาเริ่มกลับบ้านดึกดื่นกลิ่นเหล้าและแป้งร่ำราคาถูกจากหญิงอื่นก็มักจะติดตัวกลับมาเสมอ ว่าจากที่เป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วกลับกลายเป็นคนที่เงียบขรึมและอมทุกข์ ผิวพรรณที่เคยนวลเนียนก็เริ่มจะซูบซีดและก็หมองคล้ำดวงตาที่เคยสว่างไสวกลับเต็มไปด้วยความระแวงและความหึงหวงที่กัดกินใจเธออยู่เงียบๆความเงียบในเรือนไม้หลังนั้นก็เริ่มเปลี่ยนโทนไป มันไม่ใช่ความสงบสุขอีกต่อไป มันคือความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทุกครั้งที่ขุนกลับบ้านดึก ว่าจะนั่งรออยู่ที่ชานเรือนท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงตะเกียงดวงเล็กๆที่ลิบหรี่เต็มที เธอไม่พูดไม่ด่าทอ แต่สายตาที่เธอมองสามีนั้นมันเต็มไปด้วยความผิดหวังและคำสัญญาที่ทั้งคู่เคยให้ไว้ต่อกัน ความกดดันนี้มันก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วเสาเรือนทุกต้น จนกระทั่งวันหนึ่งบรรยากาศในหมู่บ้านก็ดูแปลกไป ลมพัดนิ่งสนิทจนใบไผ่ไม่ไหวติง ท้องฟ้าเป็นสีแดงขุ่นมัวคล้ายกับสีเลือด วาดลงมาทำครัวที่ใต้ถุนบ้านตามปกติ ในมือของเธอกำลังจัดการกับปลาช่อนตัวใหญ่ เสียงสากหินที่กระทบกับเขียงไม้ดังปึกปึก เป็นจังหวะที่หนักแน่นและก็เย็นเฉียบจนน่าขนลุก เพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปมาก็สังเกตว่า วาดดูเหม่อลอยหน้าตาไร้สีเลือดเหมือนคนโดนของ หรือไม่ก็คนที่กำลังเผชิญกับไข้หนัก เธอพึมพำอะไรบางอย่างอยู่คนเดียวฟังไม่ได้สับ แต่สัมผัสได้ถึงความอัดอั้นที่อยู่ข้างใน ความตายมาเยือนเธออย่างเงียบเชียบในบ่ายวันนั้น วาดล้มลงกลางห้องครัว ร่างกายซูบซีดสั่นเทาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะนิ่งสนิทไป ชาวบ้านมาพบร่างที่ไร้วิญญาณของเธอ ในสภาพที่มือยังกำเครื่องครัวแน่น ดวงตาเบิกโพลงเหมือนยังมีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่มาก หมอชาวบ้านบอกว่าเป็นเพราะไข้ป่าหรือโรคระบาดที่กำลังเริ่มลามเข้ามา แต่ในความจริงในใจของคนแถวนั้นทุกคนรู้ดีว่า ว่าตายเพราะใจที่แตกสลาย หลังงานศพที่แสนเรียบง่ายผ่านไป ความสยองขวัญที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น คุณพยายามใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดิมต่อไปตามคำแนะนำของญาติผู้ใหญ่ที่บอกว่าอย่าทิ้งบ้านไปในตอนนี้ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกครั้งที่เขาเดินขึ้นบันไดไม้ที่เคยส่งเสียงเอียดอาร์ตตามจังหวะฝีเท้า เขามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่ง เดินตามหลังมาเสมอ พอกดเท้าลงน้ำหนักเสียงข้างหลังก็หยุดพอดี พอเริ่มใหม่เสียงนั้นก็ดังตามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศในห้องนอนที่เคยอบอุ่น กลับเย็นเยือกเหมือนมีน้ำแข็งที่มองไม่เห็นวางอยู่รอบตัว กลิ่นดอกกาสะลองที่ว่าชอบเก็บมาวางไว้บนหัวเตียง ก็เริ่มลอยมาแตะจมูกในเวลาเที่ยงคืน ทั้งที่ไม่มีใครนำมาวางอีกแล้ว และที่น่าแปลกก็คือ ดอกไม้เหล่านั้นไม่มีอยู่จริง มีเพียงกลิ่นที่เข้มข้นจนชวนเวียนหัว สิ่งที่ทำให้ขุนถึงกับขวัญผวาที่สุด คือคืนหนึ่งที่เขานอนหลับไปท่ามกลางความเงียบ จู่ๆตัวบ้านไม้สักทั้งหลังก็เกิดอาการสั่นไหวอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพราะแรงสั่นสะเทือนจากลมพายุ เพราะใบไม้ข้างนอกก็ยังคงนิ่งสงบ แต่มันเป็นการสั่นที่มาจากรากฐานของบ้าน เหมือนมีแรงมหาศาลจากใต้ดินที่พยายามเขย่าบ้านหลังนี้ให้พังทลายลง เสียงไม้ลั่นดังเปรี้ยเปรี้ย ดังสนั่นไปทั่วชั้นบน คุณก็รีบคว้าตะเกียงออกมาดู แต่กลับไม่พบความผิดปกติใดๆ นอกจากความว่างเปล่า และความมืดที่ปกคลุมอยู่ทุกซอกทุกมุม เขาก็เริ่มรู้สึกว่าสายตาที่เคยมองเขาด้วยความหึงหวงในตอนที่วาดมีชีวิตอยู่ บัดนี้มันยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเขา เพียงแต่เขามองไม่เห็นตัวตนของเธอเท่านั้นเอง ขุนทนอยู่ได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขาตัดสินใจขนข้าวของหนีออกจากบ้าน ไปในช่วงกลางดึก ทิ้งให้เรือนไทยแฝดหลังนั้นกลายเป็นบ้านร้างท่ามกลางดงกล้วยที่รกชัฏ และเครือเถาวัลย์ที่เริ่มลามเลียขึ้นไปตามเสาเรือน ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มลือหนาหูว่า ในคืนวันพระมักจะเห็นเงาของผู้หญิงผิวเข้ม นุ่งกระโจมอก ยืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน สายตามองทอดลงไปยังทางเข้าหมู่บ้าน เหมือนกำลังรอใครบางคนให้กลับมา บางคนเดินผ่านตอนโพล้เพล้ เห็นควันไฟลอยออกมาจากปล่องครัวหลังบ้าน ทางที่บ้านถูกล็อกกุญแจตายไว้จากข้างนอก กลิ่นคั่วพริกจางๆ ลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นสาบของไม้เก่า ทำให้ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้ที่ดินผืนนั้นอีกเลย ความหวงแหนในตัวสามีและทรัพย์สิน รวมถึงคำสัญญาที่คุณเคยบอกว่าจะรักเธอเพียงคนเดียว ได้หล่อหลอมให้ดวงวิญญาณของวาด ผูกติดกับทุกอนูของบ้านหลังนี้ เธอไม่ได้ไปเกิดใหม่ แต่เธอกลายเป็นบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว สภาพจิตที่ยึดติดกับความโกรธ ความหลง ทำให้วิญญาณของเธอเริ่มที่จะบิดเบี้ยว กลายเป็นเปรตในคราบของผู้หญิงที่สิงสู่ในเรือนไม้ รอการเวลาที่จะมีใครสักคน เข้ามาปลุกเร้าอาถรรพ์นี้อีกครั้ง จนกระทั่งข่าวลือเรื่องเรือนไม้สักทองสภาพดี แต่ไม่มีคนอยู่ ก็ได้ไปถึงหูของหลวงตาในวัดป่าที่อยู่ห่างไกลออกไป ท่านกำลังมองหาไม้เก่าเพื่อไปปลูกสร้างโรงครัว และที่พักสำหรับอุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรม หลวงตาเดินธุดงค์มาถึงหมู่บ้านนี้ และมองเห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน ใต้ความทรุดโทรมของเรือนไม้ ท่านตัดสินใจที่จะซื้อและย้ายบ้านหลังนี้ไปอยู่ที่วัด โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะย้ายไปนั้น ไม่ได้มีแค่แผ่นไม้หรือเสาเรือน แต่มันรวมถึงแรงอาฆาตที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ชาวบ้านก็ต่างพากันเตือนท่านด้วยความหวังดี ว่าอย่าเอาบ้านหลังนี้ไปเลย เพราะเจ้าของเดิมเขาห่วงมาก แต่หลวงตาเพียงแต่หลับตานิ่งแล้วแผ่เมตตา ก่อนที่จะสั่งให้คนงานเริ่มทำพิธีถอนรื้อในวันรุ่งขึ้น โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการย้ายความสยองขวัญจากบ้านป่า เข้าสู่เขตพรรณนาวัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การขนย้ายเรือนไม้แฝดจากชายคลองมายังวัดป่าดงตะเคียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ตลอดทางที่รถบรรทุกไม้สักเก่าแล่นผ่าน ชาวบ้านต่างพากันมองด้วยสายตาที่บอกไม่ถูก บางคนถึงขั้นยกมือไหว้ท่วมหัว ไม่ใช่เพราะเคารพในไม้เก่า แต่เพราะรู้ดีว่าอะไรที่อาจจะติดมากับเสาเรือนต้นนั้น พระอาจารย์ท่านสั่งให้คนงานเร่งปลูกสร้างเรือนขึ้นมาใหม่ที่หลังวัด ติดกับชายป่าละเมาะซึ่งเป็นจุดที่เงียบสงบที่สุด เพื่อใช้เป็นโรงครัว และที่พักสำหรับอุบาสิกาที่มาถือศีล ตัวเรือนถูกประกอบขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว แผ่นไม้ทุกแผ่นถูกขัดล้างจนสะอาดสะอ้าน ดูสวยงามผิดตาไปจากตอนที่ตั้งอยู่ที่ริมคลอง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครลบออกได้นั่นก็คือกลิ่น มันเป็นกลิ่นหอมเย็นของดอกกาสะลอง ที่มักจะลอยมาตามลมในเวลาโพล้เพล้ ผสมกับกลิ่นสาบไม้ที่บ่มเพาะความชื้นมานานนับปี คนงานหลายคนก็เริ่มบ่นว่า ระหว่างที่ตอกตะปูหรือยกคือขึ้นตั้ง มักจะรู้สึกเหมือนตัวบ้านมันสั่นไหวอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ไม่มีลมพายุและแผ่นดินก็ไม่ได้ไหว บางคนถึงกับหน้ามืดล้มพับไปดื้อๆโดยหาสาเหตุไม่ได้ เมื่อเรือนสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มเปิดใช้งานเป็นโรงครัว ความผิดปกติเล็กๆน้อยๆก็เริ่มที่จะปรากฏขึ้น แม่ครัวของวัดที่ชื่อว่าป้าพร เป็นคนแรกที่สัมผัสได้ ป้าพรเป็นคนซื่อๆทำงานในครัวมานานนับสิบปี เธอเล่าว่า ทุกเช้ามืดตอนที่เธอมาติดเตาถ่าน เพื่อต้มน้ำร้อน มักจะเห็นว่าข้าวของในครัว ถูกจัดใหม่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เกินกว่าที่เธอทิ้งเอาไว้เมื่อคืน พริกแห้งที่เคยกระจัดกระจาย กลับถูกแยกใส่จานไว้อย่างสวยงาม เหมือนมีใครบางคนที่มีนิสัยรักสะอาดมาช่วยจัดแจง แต่ความเรียบร้อยนั้นมันก็แฝงไปด้วยความน่าขนลุก เพราะทุกครั้งที่ป้าพรเดินเข้าไปในครัว เธอจะรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง จ้องมองมาจากมุมมืดของเพดานไม้ตลอดเวลา เป็นสายตาที่นิ่งสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยความกดดัน เหมือนเจ้าของเดิมกำลังเฝ้าดูว่าคนใหม่จะทำอะไรกับทรัพย์สมบัติของเธอบ้าง บรรยากาศในโรงครัวที่ควรที่จะวุ่นวายและก็เต็มไปด้วยเสียงพูดคุย กลับเป็นความเงียบที่อึดอัด จนแม่ครัวคนอื่นเริ่มไม่อยากเข้ามาทำงานคนเดียวในตอนเช้ามืด เหตุการณ์ก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อป้าพรเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป จากคนที่เคยพูดจาโผงผางตามประสาชาวบ้าน เธอกลับนิ่งเงียบ ผิวพรรณที่เคยกร้านแดดกลับดูซีดเซียวและหมองคล้ำอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเธอเริ่มเลื่อนลอยเหมือนคนใจลอยไปอยู่ที่อื่น และที่น่าแปลกที่สุด ป้าพรมักจะพึมพำเรื่องความซื่อสัตย์และการรอคอยอยู่ซ้ำๆ ขณะที่เธอกำลังหั่นผักหรือว่าตำพริกแกง เสียงสากที่กระทบครกเสียงดังปึกปึก เป็นจังหวะเดียวกับที่วาดเคยทำตอนที่อยู่เรือนชายคลองไม่มีผิดเพี้ยน ในคืนหนึ่ง ในช่วงกลางพรรษาที่ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทาง พระอาจารย์และพระลูกวัด ก็ต่างพากันเข้าโบสถ์เพื่อทำวัดเย็น ทิ้งให้โรงครัวเงียบเหงา เพราะอยู่ท่ามกลางเสียงฝน จู่ๆพระพรที่ควรที่จะกลับบ้านไปแล้ว กลับเดินขึ้นไปบนเรือนไม้แฝด ในสภาพที่นุ่งผ้ากระโจมอกผืนเดียว เหมือนคนเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ เธอเดินตรงไปที่หน้าต่างไม้สักที่ปิดตายเอาไว้ แล้วก็เริ่มใช้เล็บขูดไปตามเนื้อไม้ เสียงดังแกรก แกรก เสียงนั้นมันดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง แม่ครัวคนอื่นที่ยังคงติดฝนอยู่ใต้ถุนเรือน ก็ต่างพากันตกตะลึง เมื่อเห็นป้าพรเดินลงมาด้วยท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังของป้าพรเหยียดตรง สง่างาม แต่ดวงตากลับขวางโลกและดุดัน เธอเริ่มตะโกนด่าทอแม่ครัวคนหนึ่ง ที่แอบเอาหัวหอมและกะปิของวัดใส่ห่อผ้าเตรียมที่จะเอากลับบ้าน เสียงของป้าพรในตอนนั้นไม่ใช่เสียงของหญิงชราวัยหกสิบ แต่มันเป็นเสียงที่แหลมเล็กและเปี่ยมไปด้วยโทสะ เหมือนหญิงสาวที่กำลังหึงหวงสมบัติอย่างรุนแรง ของของข้าใครก็ห้ามแตะ ข้าเฝ้าของข้ามานาน ใครโกงข้าข้าจะให้มันวิบัติ คำพูดนั้นหลุดมาจากปากของป้าพร พร้อมกับร่างกายที่สั่นเทิ้ม ก่อนที่เธอจะฟุบลงไปกองกับพื้นไม้ที่เปียกชื้น เมื่อชาวบ้านช่วยกันพยุงเธอขึ้นมา ป้าพรกลับจำอะไรไม่ได้เลย เธอจำไม่ได้แม้กระทั่งว่า ตัวเองเดินขึ้นไปบนเรือนไม้ตอนไหน หรือพูดอะไรออกมา เสียงเดียวที่เธอรู้สึกคือความเจ็บปวดที่ข้อมือและข้อเท้า เหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ความสยองขวัญกระจายไปทั่ววัดเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไป ชาวบ้านก็เริ่มไม่กล้าเข้ามาช่วยงานในโรงครัวในตอนเย็น กลิ่นดอกกาสะลองที่เคยหอมจางๆ กลับเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ที่ตาย โชยออกมาจากใต้ถุนเรือนไม้แฝดในคืนวันพระ และที่น่าหวาดผวายิ่งกว่าก็คือ มีคนเห็นเงาสูงชะลูด ยืนอยู่ข้างเสาเอกของเรือนไม้ เงานั้นดูบิดเบี้ยวและมือยาวจนเกือบถึงพื้น ผิวพรรณดำมืดคล้ายถ่าน สภาพที่บิดเบี้ยวนั้นไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่มันคือผลลัพธ์ของจิตที่ผูกติดอยู่กับความโกรธ และความหวงแหน พระอาจารย์ก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น ท่านพยายามสวดมนต์แผ่เมตตาเพื่อสงบจิตวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในเรือน แต่ดูเหมือนว่าแรงอาฆาตของวาด จะมีพลังมากกว่าที่ท่านคิด วิญญาณเดิมที่ควรที่จะไปสู่สุคติ กลับเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเปรตเพื่อเฝ้ารอขุนและทรัพย์สมบัติที่เธอเชื่อว่าเป็นของเธอยังไม่ยอมปล่อยวาง ความเงียบสงัดในเขตวัดก็เริ่มถูกทำลายด้วยเสียงร้องโหยหวนที่ลอยมาตามลม ในคืนที่มืดมิดที่สุด ความเงียบเชียบของวัดป่าดงตะเคียนก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความวังเวงที่ยากจะอธิบายแม้ว่าเหตุการณ์ป้าพรจะถูกสิงผ่านไปแล้ว แต่บรรยากาศรอบเรือนไม้แฝดหลังนั้นกลับยิ่งอึดอัดมากขึ้น ทุกครั้งที่แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงาของต้นตะเคียนใหญ่จะทอดลงมาทับถมตัวเรือนจนดูเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด และในความมืดนั้นที่การรอคอยของวาดก็เริ่มที่จะขยายเขตออกมาสัมผัสกับคนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงปลายฤดูฝนปีนั้นมีคณะราชการกลุ่มใหญ่เดินทางมาจากตัวเมืองเพื่อมาประสานงานเรื่องการตัดถนนผ่านหมู่บ้าน เขาขอมาพักแรมที่วัดเนื่องจากเป็นสถานเดียวที่จะพอรองรับคนจำนวนมากได้ หลวงตาจึงอนุญาตให้คณะผู้ชายพักที่ศาลาการเปรียญ ส่วนข้าราชการหญิงอีก สามสี่ คน ให้ไปพักอยู่ที่เรือนไม้แฝดหลังใหญ่ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ โดยที่ท่านไม่ได้เล่าเรื่องราวความเฮี้ยนให้ฟัง เพราะไม่อยากให้แขกต้องตื่นตระหนกในยามวิกาล คืนนั้นเป็นคืนวันโกนลมพัดแรงจนยอดไม้เสียดสีกันดังคลืดคลือตลอดทั้งคืน คณะราชการเดินทางมาถึงวัดในช่วงดึกมากแล้วซึ่งเป็นเวลาที่พระสงฆ์และแม่ครัวทุกคนต่างเข้านอนกันหมด ไฟในวัดก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟทางเดินจางๆของพวกเขา เดินเข้าไปบนเรือนไม้ด้วยความเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือ เมื่อก้าวขึ้นไปบนชานเรือนกลับพบว่ามีโคมไฟดวงหนึ่งสว่างรออยู่ และมีหญิงสาวรูปร่างเพรียวผิวเข้มสวยคม นุ่งห่มสบายสีนวลเรียบร้อย ยืนยิ้มรอรับอยู่ที่หน้าประตู หญิงสาวคนนั้นไม่ได้พูดจาอะไรมากนัก เธอเพียงแต่ผินหน้าไปทางโต๊ะไม้ยาวที่มีสำรับอาหารข้าวหวานเรียงรายอยู่ กลิ่นหอมของน้ำพริกขิงและต้มจิ๋วลอยแตะจมูกข้าราชการกลุ่มนั้นก็ลืมความสงสัยไปสิ้น พวกเขาคิดว่าเป็นแม่ครัวที่หลวงตาเตรียมเอาไว้รองรับ ทั้งหมดจึงรุมล้อมทานอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย หญิงสาวคนนั้นก็เดินวนเวียนปฏิบัติอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เธอคอยเติมน้ำร้อนส่งถ้วยน้ำชาและยิ้มแย้มด้วยกริยาที่ดูสูงสักผิดจากชาวบ้านทั่วไป หนึ่งในข้าราชการเล่าว่าระหว่างที่เธอกำลังทานอาหาร เธอสังเกตว่ามือของหญิงสาวคนนั้นเรียวยาวและขาวซีดผิดกับสีผิวที่คมเข้ม และที่น่าแปลกก็คือตลอดเวลาเธอจะเดินวนเวียนอยู่ในห้องกลับไม่มีเสียงฝีเท้ากระทบพื้นแม้แต่นิดเดียว ทั้งที่เรือนไม้หลังนี้ขึ้นชื่อเรื่องพื้นไม้ลั่นเสียงดังเวลาคนเดิน แต่เมื่อถึงเวลาแยกย้ายกันพักผ่อนหญิงสาวคนนั้นก็ยังคงเดินไปส่งแขกถึงหน้าห้องนอน พร้อมกับกระซิบด้วยเสียงน้ำแผ่วเบาที่ฟังแล้วดูเย็นเยียบไปถึงกระดูกว่า นอนหลับให้สบายนะเจ้าค่ะที่นี่ไม่มีใครมารบกวนได้หรอกเพราะข้าจะเฝ้าไว้เอง พอรุ่งเช้าเมื่อแสงตะวันสาดส่องคณะราชการต่างพากันลงมาหาหลวงตาเพื่อขอบคุณสำหรับอาหารมื้อดึก และการต้อนรับที่แสนประทับใจ พวกเขาชมไม่ขาดปากว่า แม่ครัวผิวเข้มคนนั้นบริการดีซะเหลือเกิน แถมอาหารก็รสชาติดีเหมือนอาหารถิ่นสมัยก่อนไม่มีผิดเพี้ยน หลวงตาฟังแล้วถึงกับนิ่งอั้นไปพักใหญ่ ก่อนที่จะกวาดสายตาไปรอบๆวัดแล้วก็เรียกแม่ครัวทุกคนมารวมตัวกัน รวมทั้งป้าพรที่เพิ่งจะเข้ามาถึงวัดด้วย เมื่อคณะราชการดูหน้าแม่ครัวทุกคนที่ยืนเรียงรายกัน พวกเขากลับส่ายหน้าและบอกว่า ไม่มีใครเลยเจ้าค่ะหญิงสาวที่มารับพวกเราเมื่อคืนนี้สวยกว่านี้มากผิวเข้มคมขำและก็นุ่งชุดไทยโบราณ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา บรรยากาศรอบข้างก็เงียบกริบลงทันทีป้าพรถึงกับหน้าถอดสีมือไม้สั่นจนทำขันน้ำร่วงกับพื้นเพราะเธอรู้ดีว่าคนที่นุ่งชุดไทยโบราณอาศัยอยู่บนเรือนนี้คือใคร หลวงตาจึงพาคณะข้าราชการกลุ่มนั้นไปดูที่โรงเรือน สิ่งที่พบก็ทำให้ทุกคนถึงต้องขวัญผวา เพราะบนโต๊ะไม้ที่พวกเขาบอกว่ามีสำรับอาหารวางเรียงรายกันอยู่นั้นกลับว่างเปล่าแล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ เหมือนไม่มีใครเคยใช้โต๊ะมานี้หลายสัปดาห์แล้ว ถ้วยชามที่พวกเขาจำได้ว่าใช้ทานเมื่อคืน กลับถูกเก็บซ้อนกันอยู่ที่ตู้ที่ล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา และที่น่าสยองที่สุดคือ บนพื้นไม้รอบๆโต๊ะนั้นมีรอยฝ่าเท้าเล็กๆที่เปื้อนไปด้วยโคลนจากชายคลอง เดินวนเวียนอยู่รอบๆเป็นรอยที่ยังดูใหม่เอี่ยม คณะข้าราชการกลุ่มนั้นไม่รอช้าพวกเขารีบเก็บข้าวของแล้วก็ลากลับออกจากวัดไปโดยทันที หลังจากวันนั้นความจริงเรื่องวาดที่กลายเป็นสิ่งลี้ลับบนเรือนไม้เก่าก็ยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวมากขึ้น หลวงตาก็เริ่มสังเกตเห็นว่า วิญญาณของวาดไม่ได้ต้องการเพียงแค่เฝ้าสมบัติ แต่เธอกำลังพยายามทำหน้าที่ของเจ้าของบ้านอย่างเต็มตัว เธอแสดงตนให้คนภายนอกได้เห็นเหมือนกับว่าเธอมีชีวิตอยู่ แต่ในความงดงามที่แสดงออกมานั้น มันกลับแฝงไปด้วยความเน่าเฟะของสภาพจิตใจที่บิดเบี้ยว ในคืนต่อมามีคนเห็นเงาเดิมนั้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นางไม่ได้ยืนอยู่ข้างเสา แต่เงาสูงใหญ่นั้นกลับปีนอยู่บนหลังคาเรือนไม้แฝด นั่งห้อยขาลงมาข้างล่าง เสียงสะอื้นร้องไห้แผ่วเบาดังมาตามสายลม ผสมกับเสียงขูดแผ่นไม้ดังแกรกแกรกไปทั่วทั้งวัด ดูเหมือนว่าการที่เธอพยายามทำตัวเป็นเจ้าของบ้านในตอนกลางคืน จะเป็นเพียงการปิดบังความทุกข์ทรมานของดวงวิญญาณ ที่กลายเป็นเปรตไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่แรงห่วงที่ยังมีต่อขุนสามีที่ทิ้งเธอไป ทำให้วิญญาณของวาดก็เริ่มก้าวร้าวขึ้น และส่งผลกระทบต่อทุกคนที่กล้าย่างกรายขึ้นมาบนเรือนไม้แห่งนั้นในยามวิกาล หลวงตาตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะปลดปล่อยวิญญาณดวงนี้ ท่านเข้าไปนั่งกรรมฐานอยู่กลางเรือนไม้แฝดเพียงลำพังในคืนหนึ่ง ท่ามกลางกลิ่นดอกกาสะลองที่รุนแรงจนแทบที่จะกลายเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ ท่านพยายามเจรจากับวาด ท่านสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ตกผลึกเป็นความอาฆาต วาดไม่ได้เป็นเพียงผีที่เฝ้าบ้าน แต่นางกลายเป็นเปรตด้วยแรงโมหะที่รุนแรง สภาพจิตของนางยังคงกำไม้แผ่นนี้เอาไว้แน่น เฝ้ารอวันที่สามีจะกลับมาขอโทษและทำตามคำสัญญาว่าจะรักนางเพียงคนเดียว ในขณะที่หลวงตากำลังแผ่เมตตาอยู่นั้น จู่ๆลมพัดกระโชกอย่างแรงจนหน้าต่างที่ปิดตายอยู่กระแทกเปิดออกพร้อมกันทุกบาน เสียงไม้กระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว ตัวเรือนไม้แฝดกระสั่นโยกอย่างรุนแรง เหมือนกับว่าแผ่นดินจะแยกออกเป็นเสียงๆเสาเรือนส่งเสียงเอียดอาร์ตเหมือนไม้กำลังที่จะหักโค่น เสียงผู้หญิงที่เคยนุ่มนวลกลับกลายเป็นเสียงโหยหวน ที่มันบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของทุกคนที่ได้ยิน เป็นเสียงที่บอกถึงความไม่ยอมไม่ให้อภัย และความหวงแหนกับสิ่งที่ตนสร้างมากับมือ เหตุการณ์ในคืนนั้นจบลงที่ป้าพรแม่ครัวเก่าแก่ของวัดเดินเข้ามาบนเรือนในสภาพที่ดูเหมือนคนไร้สติ เธอไม่ได้ถูกสิงด้วยท่าทีที่สง่างามเหมือนคราวก่อน แต่คราวนี้เธอเดินกระเพกลากเท้าไปกับพื้นไม้จนเกิดเสียงคลืดคลาด คล้ายกับเสียงคนลากของหนัก มือของป้าพรตะเกียกตะกายไปตามฝาผนัง เล็บของเธอขูดจนไม้สักเกิดเป็นร่องรอยอย่างน่าอัศจรรย์ เธอไปหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าของหลวงตา แล้วก็เปล่งเสียงออกมาด้วยความยากลำบาก ทำไมท่านต้องพรากข้ามาจากที่ข้าอยู่ ข้าจะรอเขาที่นั่น ข้าจะเฝ้าเรือนของข้า ท่านพาข้ามาที่นี่ทำไม พอสิ้นเสียงนั้นร่างของป้าพรก็กระตุกอย่างรุนแรง ก่อนที่จะกระอักออกมาเป็นน้ำเหลืองปนเลือด กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วบริเวณ หลวงตาจึงได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำไปคือการย้ายบ่วงกรรมมาไว้ที่วัด แต่แรงกรรมนั้นมันหนักอึ้ง เกินกว่าที่จะสวดส่งวิญญาณได้ง่าย เพราะวาดไม่ต้องการไปไหน นางพอใจที่จะทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพเปรต เพื่อรักษาพันธนาการนี้เอาไว้ ตั้งแต่นั้นมาทางวัดจึงปล่อยให้เรือนไม้แฝดหลังนั้นกลายเป็นเขตห่วงห้าม ไม่มีใครใช้งานในโรงครัวหรือที่พักอีกต่อไป ข้าวของเครื่องใช้ที่ข้าราชการเคยบอกว่าถูกจัดวางไว้อย่างดีบัดนี้ถูกปล่อยให้ผุพังไปตามกาลเวลา ชาวบ้านเล่าว่าทุกคืนวันพระ หากใครมามองจากชายป่า จะเห็นเงาร่างหญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้านิ่งอยู่ที่บันไดขั้นสุดของเรือนไม้ มือของนางยังคงถือสากหินที่ใช้ทำครัวอยู่ไม่ห่าง สายตาที่มองมานั้นช่างว่างเปล่าและเย็นชะมัด เรื่องราวของวาดค่อยๆกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่คนเฒ่าคนแก่ ว่าความรักที่เจือไปด้วยความหวงแหนและความอาฆาตนั้นมีอานุภาพร้ายแรงพอที่จะผูกมัดดวงวิญญาณ ให้ติดอยู่กับวัตถุได้นานนับสิบปี แม้เรือนไม้จะถูกรื้อถอนหรือย้ายไปที่ใดก็ตาม บ่วงที่อยู่ในใจของวาดก็ยังคงอยู่ตรงนั้นไม่มีการเปลี่ยนสีหรือจางหายไปตามกาลเวลา และไม่เคยมีใครรู้เลยว่าขุนสามีที่เธอรอคอยอยู่นั้นอยู่ที่ไหน หรือเสียชีวิตไปนานเพียงใดแล้ว ทุกวันนี้เรือนไม้แฝดวัดป่าดงตะเคียนก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมแต่มันเป็นเรือนที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป แม้แต่เจ้าหน้าที่วัดเองก็ยังคงต้องขอขมาทุกครั้งที่เดินผ่าน ความเงียบสงัดที่ปกคลุมเรือนหลังนั้นก็แฝงไปด้วยความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ด้านหลังของหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้เพียงนิดเดียว และหากลมพัดมาถูกจังหวะคุณอาจจะได้ยินเสียงลากเท้าดังคลืดคลืดดังมาจากชั้นบนของเรือนที่ไม่มีคนอยู่หลังนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหวังแล้วก็ไม่ปล่อยวาง ถ้าอยู่ในโลกของวิญญาณก็แน่ชัดว่าวิญญาณก็ต้องวนเวียนไม่ได้ไปผุดไปเกิดและอาจจะปรากฏให้ผู้คนได้เห็นได้แต่ถ้าพูดถึงในโลกมนุษย์ก็เป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานมากเพราะว่าการที่เราไม่ตัดใจจากใครสักคนหนึ่งทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รักเราเขาไปรักคนอื่นมันก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ทรมานให้กับตัวเองถ้ารู้ว่าอะไรไม่เหมือนเดิมก็แค่ตัดใจให้เขาเดินในเส้นทางของเขาส่วนเราก็กลับมารักตัวเองแล้วก็เดินในเส้นทางของเรา แต่ทางนี้ทางนั้นการที่เรารู้ว่าเขานอกใจแล้วสิ่งที่พี่บุ้งอยากจะบอกก็คือ เราควรที่จะคุยแล้วก็เคลียร์กันถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาไม่ดีก็ตามแต่อย่างน้อยเราก็ได้เคลียร์ได้คุยจะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไร ไม่ต้องมานั่งคิดไปเองไม่ต้องมาอมทุกข์ชัดเจนในการใช้ชีวิตด้วยกัน และเวลาที่เราเลิกกันก็ต้องชัดเจนที่สุด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่บุ้งฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่บุ้งด้วยนะคะ คลิปนี้เสียงยังไม่ปกติดีพี่บุ้งต้องขออภัยด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ